อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็อุชิตับคนสุรินทร์เหลาอำเภอปราสาทตัวนะครับ จะพา ท่านผู้ชมนะครับ มาชมและก็ลุ้นการกู้ลอบของผมนะครับผม อ่ะพี่น้อง ใส่แถวนี้แหละครับผม ซุกๆไว้จะมีปลาบ่นอ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ กด subscribe ผมด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆนะครับผม ได้ สร้างสรรค์ทำคลิปให้ชมกันอยู่บ่อยๆนะครับผม อ่ะเดี๋ยวดูนะครับผมใส่ มีบ่พี่น้อง ศูนย์ หลังแรกผ่านไป เดี๋ยวไปดูนู่นนะครับผมทางนู้นมี ประมาณ อีกสี่หลังนะครับ ตรงนั้นนะครับผม จะมีปลาหรือเปล่าแค่นั้นเอง นะครับ น้ำขึ้น น้ำขึ้นเยอะมากนะครับ ตอนนี้นะครับผม โอ้ยพี่น้องเอ้ย จมมิดไปแล้วรอบผม เตะอะไรมันเตะปลา <laughs> เอา นี่ เอาสองเต็ม น้อยๆ เอานี่ครับ หลังนี้สองเต็ม เดี๋ยวไปดูนะครับผม ตรงนี้น่าจะเป็นสามหลัง โอ้พี่น้อง น้ำ เต็มปึ๊บเลย อู้หนู เต็มหนึ่ง โอ้ย ไม้นะครับผม นี่ เต็มน้อยๆ เอา นะครับ ดูตรงนี้อีกหลังหนึ่งแล้วก็มีซุกข้างในหลังหนึ่ง เออ โอ้พี่น้องอู้ไม้ดิด ไม่น่ามีไม่มีดีดดิ้นไม่มีอะไรเลย เงียบกริบ อ่ะ เดี๋ยวไปดูนะครับ โอ้โหเตะไม้พี่น้อง ปลาโบพี่น้องตรงนี้ ไหนเนาะเราผม เงียบกริบ อ่ะ สรุปนะครับผม ได้ สามเต็ม <laughs> สรุปได้สามเต็มนะครับผม พอได้เอาไปกิน ก็ประหยัดไปหนึ่งมื้อนะครับ หาปลาดำรงชีพนะครับ ดีก็ได้คลิปลงช่องด้วยนะครับ วิถีชีพนะครับหาอยู่หากินนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม นะครับผมอุชิตับคนสุรินทร์เหลาอำเภอปราสาทตัวนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อสวัสดีครับผม